สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ก็ต้องขอเรียนแจ้งค่ะ ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายอาจจะมีความตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง และก็สลับสับเปลี่ยนกันได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านนะคะ เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งไหนที่ไม่ชอบไม่ใช่นะคะ หรือว่าไม่ถูกใจปล่อยผ่านได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากจบคลิปเนี่ยนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ เดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้ เปิดขึ้นมาก็คือได้ไพ่ Page of Pentacles เลยนะคะ แล้วก็อีกไพ่ใบหนึ่งก็คือได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีความคิดนะคะ ในการที่เราจะเริ่มปรับนะ ปรับอย่างไร ปรับอะไร ปรับกลยุทธ์นะคะ ในการใช้ชีวิตของเรา ในการทำงานหรือว่าในการทำธุรกิจ หรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าช่วงนี้เราจะต้องทำอะไรที่หลากหลายนะคะ เพื่อที่ให้ตัวเราเองเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ริเริ่มนะคะ ในการที่ว่าไม่ทำงานแต่ประจำอย่างเดียวละ อาจจะต้องมีการทำอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมนะคะ ขายของไหม ขายของออนไลน์ไหม หรือว่า หาธุรกิจหาช่องทางอื่นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยชาวพฤษภเนี่ยคิดอะไรนะคะ ก็คิดแต่เรื่องเงินนะ ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะคะ คืออาจารย์ก็คิดด้วยนะคะ คือ เอ่อชาวราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ย อาจจะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองซะเยอะเลยทีเดียวนะคะ หาลู่ทางหาช่องทางในการที่จะเล่นแร่แปรธาตุในการที่จะได้เงินมานะคะ แต่อย่างนี้ค่ะ ช-ช่วงนี้เอ่อคุณอาจจะคิดนะคะ ใน ในเรื่องเงินเงินทองทองซะส่วนใหญ่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ในการที่คุณจะปรับหรือจะลงทุนหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมนะช่วงนี้ เพราะว่าได้ไพ่สองเหรียญนะคะ แล้วประกอบกับได้ไพ่สิบดาบอีกต่างหาก ฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภช่วงนี้จะลงทุนอะไรใดๆนะคะ ชะลอไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือความเห็นจากไพ่จากไพ่นะคะ ที่อาจารย์ดูเนี่ยก็ควรที่จะชะลอไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย สักประมาณห้า ห้าวันหรือห้าสัปดาห์นะคะ จริงๆแล้วอ่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่อยากที่จะทำแล้วด้วยนะคะ อยากจะลงทุนเพิ่มเติมแหละนะคะ อยากจะแสวงหาตรงนี้เพิ่มเติมลงทุนเพิ่ม แต่ ถ้าลงทุนไปนะช่วงนี้มันเหมือนกับ ผลที่ได้ตอบแทนกลับคืนมาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะถ้าคุณจะขายของเพิ่มเติมช่วงนี้ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยตอบรับนะในสิ่งที่คุณจะทำฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ ต้องการที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะมีแพลนไว้ก่อนได้นะคะแต่อย่าเพิ่งทำนะคะรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะแต่ถ้าคุณทำไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าผลที่ได้รับมานะตอนนี้อาจจะต้อง มีลักษณะค่อนข้างที่จะช้านะหรือว่าไม่ค่อยตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันสักเท่าไหร่ นะคะชาวราศีพฤษภก็อาจจะ รอสักพักหนึ่งนะคะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูในเรื่องของหน้าที่การงานล่ะนะถ้าเกิดว่าเรา มาดูในงานประจำของเราที่เราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ย ช่วงนี้นะคะใครทำงานประจำต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ ทำงานที่ดีลโดยตรงนะคะกับลูกค้าหรือว่าต้องออกไปเจอลูกค้าใช้คำพูดคำจานะคะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้อง ปรับนะคะปรับตัวค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละนะคะปรับตัวปรับคำพูดนะคะปรับบุคลิกลักษณะหรือว่าเหมือนวิธีนะคะกลยุทธ์ในการที่เราจะ ดีลกับลูกค้าหรือเราจะต้อง approach ยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเขาเข้าใจ ตรงกับเราแล้วก็ตอบรับเราได้อย่างดีนะคะช่วงนี้ราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะต้องปรับในลักษณะที่อาจารย์บอกไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดปรับแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้รับผลดีนะคะผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะคะมากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับลูกค้าโดยตรงเนี่ย ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความรอบคอบนะคะ นิดนึงในเรื่องของการดูตัวงานเนื้องานที่ว่าเราทำลงไปนะคะก่อนที่จะปล่อยผ่าน ไปหาลูกค้าหรือว่าหา ปล่อยผ่านไปให้เจ้านายตรวจสอบหรืออะไรเงี้ยนะคะคือตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเนื้องานของคุณเองก็ได้นะคะแต่อาจารย์มองว่าถ้าเกิดใครที่ดีลกับลูกค้าช่วงนี้ต้องใช้ ความปรับตัว ปรับคำพูดหรือว่าเหมือนกลยุทธ์ใหม่ๆนะคะในการที่เราจะได้ใจลูกค้าหรือว่าได้ลูกค้ามาเป็นของเรานี่คือการทำงานนะถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจ ก็คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันเลยคือช่วงนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมยอดขายมันอาจจะลดลงหรือว่าเหมือนมี มีอุปสรรคมากขึ้นในเรื่องของการทำธุรกิจนะช่วงนี้อาจจะต้องใช้วิธีการปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ strategy หรือในเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องของ สิ่งที่เราสามารถที่จะปรับเพื่อที่จะให้ กลุ่มลูกค้านะคะเราได้ในกลุ่มลูกค้าเข้ามาเพิ่มเติมหรือลูกค้าเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยทำทำยังไงให้เขาอยู่กับเราหรือว่ายังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราอยู่อย่างเงี้ย คือตรงนี้คุณอาจจะต้อง ดูว่ามีเทคนิคอย่างไรนะคะในการที่เราจะทำตรงนี้ให้มันพัฒนาขึ้นนะคะคือเน้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องปรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะปรับ กลยุทธ์แล้วปรับอะไรแล้วถ้าใครทำธุรกิจอาจจะมีเกณฑ์การปรับปรุงร้านเพิ่มเติมนะคะ decorate ใหม่หรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของ renovate ค่ะจะเป็น renovate เลยไหมเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ถึงกับเป็น renovation นะคะอาจจะเป็นลักษณะของการ เปลี่ยน ฮวงจุ้ยหรือเปลี่ยนมาเพิ่มนะคะสิ่งที่มันเป็นแฟชั่นดีไซน์หรืออะไรที่มันทำให้ ภาพลักษณ์นะคะของร้านของคุณหรือของธุรกิจของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่ามันชัดเจนมากขึ้นคือเหมือนเปลี่ยนเพื่อปรับเปลี่ยนเพื่อให้ไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีทำให้ได้รับเหมือนความสนใจนะคะจากลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจนะคะทีนี้มาดูเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเรื่องทองกันบ้างเรื่องเงินของชาวราศีพฤษภนะช่วงนี้เนี่ยนะคิดแต่เรื่องเงินหมุนแต่เงินนะคะคือเงินนะช่วงเดือนนี้มันอาจจะเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นเงินหมุนนะซะส่วนใหญ่เพราะว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การ เหมือน ใช้เงินนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นของตัวคุณเองด้วยแล้วก็เรื่องของงานนะคะเรื่องของ ธุรกิจที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การลงทุนในการปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรที่มัน ใหม่ๆเข้ามานะคะคือการเงินนะช่วงนี้อาจจะต้องเสียไปในลักษณะนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการลงทุนที่มันใหม่ๆที่มันเพิ่มถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้คิดที่จะทำหรือว่ากำลังจะทำอยู่เนี่ย ก็อาจจะต้องยั้งไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะคะการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเรื่องของ คุณอาจจะมีแพลนในการลงทุนเรื่องของหุ้นเรื่องของการซื้อหุ้นเพิ่มเติมนะคะถ้าใครอยากที่จะเล่นหุ้นใน ในตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะคือตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องดูทรงก่อนว่าหุ้นจะตกไหมจะช้อนขึ้นจะซื้อขึ้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่อาจจะต้องรอนิดนึงนะถ้าเกิดว่าลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนี้อาจจะต้องรอแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย เงินที่อาจารย์บอกแล้วว่าเป็นเงินหมุนฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องเป็นนักบริหารการเงินที่ค่อนข้างจะเจนจัดหน่อยนะในการหมุนเงินยังไงให้เพียงพอกับการใช้จ่ายนะแล้วช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องใจดีนะคะให้คนยืมหรืออะไรพวกนี้เลยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่การเงินของคุณนะค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะถ้าเกิดให้ยืมไปเนี่ยอาจารย์ก็บอกได้เลยว่าหายเข้ากลีบเมฆนะคะคือไม่ได้คืนแน่นอนนะช่วงนี้ฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าไปใจดีนะกับคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่ารอบๆข้างแต่บางทีคุณอาจจะมีลักษณะที่เสียไม่ได้ก็ได้เพราะว่าคนที่เข้ามายืมเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องคุณเองก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ที่คุณจะจัดสรรปันส่วนกันละกันนะคะในงานเงินการเงินเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะของทรงๆแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ได้ไพ่สองดาบนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะใครติดหนี้เราเราติดหนี้ใครอะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็ต้อง control กันไปให้ได้นะคะแล้วก็อย่าไปสร้างหนี้เพิ่มหรือว่าเหมือนให้ความไว้วางใจกับคนที่เขาเข้ามาแล้วให้เขายืมไปเลยอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่การเงินโดยภาพรวมของคุณนะคุณยังคงหมุนได้ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือคุณเป็นคนที่หมุนเงินได้นะยังไงก็สามารถ control ในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนใช้จ่ายของตัวคุณเองได้ ค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดได้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะอืมนะคะคนที่ช่วยเราได้นะคะถ้าเกิดมีปัญหา เอ่อเรื่องการเงินเรื่องของการติดขัดนะคะในเรื่องของทุกๆอย่างเลยก็ได้ผู้ใหญ่ช่วยได้นะคะผู้ใหญ่ทั้งที่เป็นเพศหญิงเพศชายคุณพ่อคุณแม่นะคะปีป่าน้าอานะช่วยเราได้หมดนะคะช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้รับความไว้วางใจนะในเรื่องของหน้าที่การงานจาก ผู้ใหญ่นะคะเจ้านายที่เป็น เพศชายนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนเป็นอะไรที่เขาช่วยเหลือคุณนะมีความเมตตา ผู้ใหญ่เมตตานะคะประมาณนั้นนะฉะนั้นช่วงนี้ก็ชาวราศีพฤษภอดทนกันไปก่อนนะคะช่วงนี้หมุนเงินกันไปก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรใหม่ๆที่มันใหญ่โตมากนะคะมาแล้วก็ช่วงนี้ไพ่หกเหรียญขึ้นนี่แน่นอนเลยอย่างที่อาจารย์บอกนะช่วงนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์การแบบสเปนนะคะให้หรืออะไรเงี้ยฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะทำบุญทำทานอันนี้เป็นการทำทานนะคะในการที่ให้ผู้ยากไร้ให้สัตว์ยากไร้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงต่อดวงของเราด้วยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเช่นเดียวกันนะสำหรับเรื่องความรักนะคะของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้เนี่ย สำหรับโสด ไม่โสดโสดสนิทโสดไม่สนิท ไม่โสดนะคะมีคนคุยแล้วอะไรก็แล้วแต่หรือมีคู่แล้วเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยไพ่ Hierophant ขึ้น นะคะไพ่ Hierophant ขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้อง ทำใจสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของอะไรบ้างเรื่องของคนโสดเนี่ยช่วงนี้เนี่ยโสดก็โสดต่อไปจ้านะ ทำงานทำเงินนะช่วงนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะโอ้ฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องแฟนหรอกฉันเอาเงินไว้ก่อนนะช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะนี้ถึงมีคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่โดนใจ ไม่โดนสเปคไม่ใช่อย่างเงี้ยนะคะคือไม่โอเคนะในช่วงนี้หรือถ้าเกิดว่าใครที่ มีคนคุยแล้วสักพักหนึ่งเหมือนกำลังแบบดูดูกันอยู่เออจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนอะไรเงี้ยนะคือช่วงนี้บอกได้เลยว่าไพ่ Hierophant ขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธภาพที่ยังไม่ไม่สามารถที่จะตกลงปรงใจกันได้ยังไม่สามารถที่จะเปิดตัวเป็นแฟนกันได้ไม่ say yes นะคะคือความรักเนี่ยช่วงนี้ก็คบๆกันไปก่อนไปงั้นแหละอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้ชัดเจนนะคะในเรื่องที่ว่าจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน นะคะหรือไม่ว่ามันอาจจะติดอุปสรรคในเรื่องของการศึกษาเราเรียนหรือการทำงานนะคะที่ทำให้สัมพันธภาพตรงนี้มันอาจจะยังไม่สามารถที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้นะแต่ส่วนคนที่ มีคู่แล้ว แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเป็นตัวเป็นตนเลยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยไพ่ Hierophant ขึ้น ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้อาจจะจืดชืดนะคะเบื่อหน่ายรู้สึกว่าแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้เบื่อในตัวเขาแต่ว่าเบื่อในเรื่องของสัมพันธภาพก็ได้หรือความรูทีนความเป็นแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะเหมือนก็อยู่อย่างนี้แหละนะคะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภช่วงนี้เนี่ยถ้ามีแฟนหรือมีคู่เนี่ย ก็พยายามเหมือน เราอาจจะปลีกวิเวก <coughs> นะคะปลีกวิเวกสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าไปชวนกันไปไหว้พระกับคู่ครองเราก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเหมือนแก้เคล็ดไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะคะหรือถ้าจะไปไหว้พระนี่ก็คืออาจจะเป็นพระพระพุทธรูปนะองค์ใหญ่ๆหรือพระหลวงพ่อโสธรหรือ หลวงพ่อโตอะไรเงี้ยค่ะนะคะคือตรงนี้ก็อาจจะต้องเหมือนมีเกณฑ์การที่ว่าทำบุญตรงนี้เพื่อให้เหมือนสะเดาะเคราะห์นะคะเพราะว่าไพ่หน้าไพ่ของความรักนะช่วงนี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะจืดชืดนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่หรือว่าจะเจอคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบ มี อายุมากกว่าเราอาวุโสมากกว่าเราบางทีเราก็ต้องถามตัวเองว่าเออมันตอบโจทย์กับเราไหมถ้าเกิดว่าอายุเยอะกว่าเรามากๆนะอาจจะเป็นอายุเยอะมากพ่อม่ายนะพ่อม่ายที่เป็นคนไทยก็ได้หรือคนต่างชาติพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ที่เป็นต่างชาติคนไทยอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเนี่ย เออเราเราอาจจะยังไม่ค่อย คลิกกับเขาสักเท่าไหร่นะช่วงนี้เนี่ยความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกจืดชืดน่าเบื่อนะก็หา กิจกรรมนะคะใครมีคู่ก็หากิจกรรมอะไรที่มัน สนุกสนุกหรือว่าท้าทายให้มันมีความปรับเปลี่ยนนะอะไรใหม่ๆในชีวิตให้ให้เข้ามาบ้างนะคะทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันเหมือนเพลนเกินนะจืดชืดเกินนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตรักของคนที่มีคู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น่าเบื่อ นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยถึงจะเป็นคนที่มีคู่แล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยเหมือนถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเลิกลากันไปเนี่ยมีสิทธิ์ไหมมันก็มีสิทธิ์นะคะถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อจนคุณรับไม่ไหวคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับความรักครั้งนี้เงี้ยแต่ว่ามันก็จะยังไม่ใช่เวลาที่ดีเช่นกันที่คุณจะได้รักใหม่เข้ามาสำหรับชาวพฤษภเนาะตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆไปก่อนโดยที่ว่าเราไม่มีใครไปก่อนเนี่ยช่วงนี้อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนนะคะเพราะว่ารักใหม่ที่เข้ามาเนี่ยบอกเลยเลยว่าคุณก็อาจจะเจอสิ่งที่ มันก็ยังไม่ใช่อยู่เหมือนกันนะคะรักใหม่เข้ามาก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะนี่คือ ความรักของคนที่ทั้งมีคู่นะคะแล้วก็ไม่มีคู่ด้วยนะเป็นคนโสดด้วยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะอืมทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยช่วงนี้นะอย่างที่อาจารย์บอกเลยไพ่สิบ ดาบขึ้นนะคะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนไม่สบายกระทันหันนะหรืออาจจะเป็นโรคเรื้อรังที่ว่าคุณเคยเป็นอยู่แล้วอะนะอย่างเช่นคุณอาจจะเคยเคยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ยกระดูก เส้นเอ็น ข้อต่ออะไรพวกนี้ด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้คือใครที่มี ระบบ นะเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ที่ถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยเขาเคยหายไปแล้วล่ะเขาเคยแบบหายไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยช่วงนี้ระวังนะคะอาจจะกลับมาอีกนะคะในโรคเก่าๆก็ได้ไม่ใช่โรคที่อาจารย์บอกไปอย่างเดียวโรคเก่าๆโรคเรื้อรังเก่าๆกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนบางคนทานข้าวดึก อาจจะเป็นขึ้นมาอีกได้นะคะเหมือนเป็นโรคกำเริบ ประมาณอย่างนั้นนะคะก็ช่วงนี้ก็พยายามออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อน นะให้เพียงพอแล้วก็เหมือนถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเรามีโรคอะไรบางอย่างที่มันเป็นโรคเรื้อรังแล้วสามารถที่จะกลับมาเนี่ยก็หาทางป้องกันด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้นะมาทีนี้มาดูสรุปเลยอืมนี่ไงนะ Nine of Pentacles มาอีกแล้วนะคะเงินเงินเงินเท่านั้นนะช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการเงินเนี่ยมีอิทธิพลกับตัวเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะคืออยากได้เงินอยากหยิบจับอะไรก็อยากประสบความสำเร็จนะคะอยากรวยอยากมีเงินแหละนะช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นแต่ว่าการลงทุนอย่างที่อาจารย์บอกช่วงนี้ต้องรอหน่อยนะคะอาจารย์บอกว่าคุณมีแพลนในใจอยู่แล้วแหละว่า คุณอยากที่จะลงทุนอะไรหรือทำอะไรไว้นะยังไงก็ช้าๆนะคะอย่ารีบไม่รีบร้อนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีพฤษภทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักด้วยนะคะขอให้ผ่านช่วงที่ตรงนี้เนี่ยไปด้วยกันแล้วก็ผ่านไปอย่างตลอดรอดฝั่งผ่านไปอย่างฉลุยเลยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะยังไงวันนี้เนี่ยอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ